นี่เองชักกำเริบแล้วนะ
นี่นี่พามาให้อีกคนแล้วพามาให้อีกคนแล้ว
เคอเรต คนนี้ I'm say no
<laughs> ทำไมล่ะท่านหญิง เขาไม่ดีตรงไหนล่ะ
ไอเจอเขาหลายเมืองแล้ว เขายังเสียงไม่ไพเราะ
อื้อหือ
ข้าต้องการท่านพี่ที่เสียงไพเราะงดงาม
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้โอ้โอ้อะไรมันอืม
อุ้ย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 
แม่หญิงดูดีๆ เขาอาจจะเป็น
หนุ่มรูปงาม
ไม่ใช่ เขาไม่ใช่สำหรับข้าจริงๆ
แม่หญิงนี่เรื่องมากจริงๆอะ
<coughs> Is pretty ป่ะ
คิดว่าแม่หญิงคนนี้จะไปกับคนนี้รอดนะ
เอ่อ wait wait for me
ไม่น่ารอดนะ
นะ
น่าจะไม่ไหวว่ะ เอ้ย
ไอตาโปน
ครับท่านหญิง
ข้าได้ยินเองนะ นี่เอง
ครับ
ลับหลังข้าหรือ
ข้าข้าพูดกับไอ้นี่ว่าแม่น้ำนี่สวยดีไหม
หืมตาเองแข็งมาก
เอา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 
แปลสิ
ท่านหญิงพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
วิ ไอ้นี่ วอนหาเสี้ยนตำเท้าจริงๆ
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่ถึงคริสต์มาส ยังไม่ต้องร้องดอก We wish you a Merry Christmas อะ ข้ารู้ ก็ข้าก็รอเทศกาลนั้นเหมือนกัน ข้ากับท่านพี่คนเนี้ย มีใจให้กันแน่ๆ เข้าใจไหม เอ็งต้องดูแลเขาเหมือนกับเขาเป็นท่านพี่ของพวกเอ็ง เข้าใจไหม อ่ะ มองหน้ากัน
พูดให้ไม่รู้เรื่องเรื่องพูดซะเยอะ
ท่านหญิงเข้าใจเหรอ
เอ็งว่า
ท่านหญิงเข้าใจเหรอ
เอ็งว่ายังไงนะไอ้ฟันหลอ
ท่านหญิงเข้าใจได้
เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้าโกรธมากแต่หน้าข้ายังเหมือนเดิมเป๊ะ